วันนี้ ก็เป็นวันอีกหนึ่งอีกวันหนึ่งนะครับที่ผม รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาเป็นประธาน ในการ เปิดการประชุมชี้แจงการเชื่อมโยงฐานข้อมูล อิเล็กทรอนิกส์เพื่อรองรับการขยายเครือข่ายศูนย์พรบข้อมูลข่าวสารของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็ตามที่ทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยขอความร่วมมือให้หน่วยงานในสังกัดนะครับทุกกรมทุกกองทุกหน่วยงานเนี่ยนะครับเข้าร่วมโครงการพัฒนาหน่วยงานต้นแบบนะครับในการจัดตั้งศูนย์ ข้อมูลข่าวสารของราชการนะครับเพื่อจะให้เป็นหน่วยงานต้นแบบระดับกระทรวงนะครับหนึ่งกระทรวงหนึ่งต้นแบบซึ่งทางการไฟฟ้าส่วนภาคนะครับก็ได้ตอบรับเข้าร่วมโครงการนี้ แล้วก็มอบหมายทุกการไฟฟ้าเขตนะครับได้เข้าร่วมโครงการโดยเฉพาะในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภาคเขตสองภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชก็เป็นหนึ่งในยี่สิบแปด การไฟฟ้านะครับอยู่ในยี่สิบแปดศูนย์ของการไฟฟ้าส่วนภาคที่ตอบรับเข้าร่วมนะครับเป็นหน่วยงานต้นแบบนะครับซึ่งทั้งยี่สิบแปดหน่วยงานของการไฟฟ้าส่วนภาคในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยเราก็ได้รับผ่านการคัดเลือกนะครับแล้วก็ผ่านการตรวจประเมินนะครับให้เป็นหน่วยงานต้นแบบนะครับของการไฟฟ้าส่วนภาคในสังกัดกระทรวงมหาดไทย นะครับ โดยเฉพาะเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กัน ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยการไฟฟ้าส่วนภาคนะครับโดยท่านเขตวราในตอนนั้นเนี่ย ก็ได้ไปลงนามนะครับที่กระทรวงมหาดไทยนะครับความ ลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกันนะครับกับสำนักงานปลัดนายกรัฐมนตรีนะครับทั้งนี้การดำเนินงานตามข้อตกลงความร่วมมือนะครับในการจัดตั้งศูนย์พรบข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับเราจะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องในระยะเวลาประมาณสามปีอย่างต่อเนื่องกันนะครับก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับซึ่งก็จะครอบคลุมทุกหน่วยงานในการไฟฟ้าส่วนภาคเรา นะครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าเราจะได้มีการประชุมชี้แจงให้กับผู้ปฏิบัติจริงๆนะครับในระดับหัวหน้าแผนกนะครับเกี่ยวกับการเชื่อมโยงฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพื่อรองรับการขยายเครือข่ายศูนย์พรบข้อมูลข่าวสารของกอพ นะครับซึ่งเมื่อวานนี้เราก็ได้มีการประชุมชี้แจงผู้บริหารของทุกหน่วยงานไปแล้วก็ ทุกผู้จัดการนะครับตั้งแต่ผู้จัดการการไฟฟ้าย่อยผู้จัดการไฟฟ้าสาขาจนถึงผู้จัดการจุดรวมงานผู้จัดการกองขึ้นไป ก็ได้รับทราบเกี่ยวกับตัวพรบ ข้อมูลข่าวสารของปีของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีความเข้าใจในระดับหนึ่งว่า ตัวเนื้อหาสาระของตัวพรบนี้เป็นอย่างไรนะครับมีข้อจำกัดอะไรบ้างนะครับข้อมูลอะไรที่เราจะเปิดเผยได้หรือข้อมูลอะไรที่จะต้องปกปิดเป็นข้อยกเว้นอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อทางผู้บริหารเนี่ยก็ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารไปเมื่อวานแล้วเนี่ยก็คิดว่าจะเป็นที่ปรึกษาให้กับพวกเราเนี่ยได้เป็นอย่างดี ก็ถือว่าพวกเราเนี่ยโชคดีนะที่ที่ที่ มาอบรมหลักในท่าน ในขณะที่หน่วยงานต้นแบบของปีที่แล้วไม่ว่าจะทาง ทางที่เขตก็ดี หรือว่าไม่ว่าจะเป็นทางปากพนัง ถลาง นะครับ หรือตรังเนี่ยนะครับ คนที่ไปจัดตั้งเนี่ยเรียกว่าผู้บริหารก็ไม่ค่อยได้รู้เท่าไหร่ เล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวผู้ปฏิบัติเองก็เหมือนกับว่าก็ต้องก๊อปปี้มาโดยที่ไม่ไม่จะรู้อิโหน่อิเหน่นะ แต่วันนี้ก็ต้องถือว่าปีนี้เรามีความพร้อมแล้ว ก็คือเมื่อวานเราได้มีการอบรมให้กับผู้บริหาร แม้แต่ตัวอวิริยะเองก็ซึ่งจะต้องเป็นเรียกว่าเป็นตัวจักรคนหลักนะครับ เป็นเป็นหัวหน้าคณะทำงานในเรื่องของศูนย์พรบข่าวสารก็เมื่อวานก็ได้รับเข้าไป รับฟังการวิทยาการบรรยายจากวิทยากรซึ่งมาจากสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ เมื่อวานก็อวิริยะจะถามเยอะกว่าเขานะ ถามเยอะที่สุดนะ ก็คงจะมีความเข้าใจค่อนข้างที่จะ ทะลุปลุกโปร่งก็เป็นที่ที่พึ่งที่หวังเป็นที่ปรึกษาให้พวกเราได้นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ วิทยากรก็จะมา ชี้ชี้แจงแนะนำนะครับ การเชื่อมโยงข้อมูล ข่าวสารนะครับ ในของทางระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ กับศูนย์พรบข้อมูลข่าวสารนะครับ ที่สำนักนายกนะครับ นะครับ ทีนี้ในส่วนเรื่องของ การเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสารเนี่ย มันก็จะต้อง เดี๋ยวนี้ปัจจุบันมันก็คือใช้วิธีการสื่อสารผ่านทาง อินทราเน็ตหรืออินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งก็คิดว่าพวกเราก็น่าจะอยู่ในวัยที่ที่จะเรียนรู้แล้วก็สามารถที่จะดำเนินการในส่วนนี้ได้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกภาคส่วนนะครับ ทั้งคณะผู้จัดการฝึกอบรมนะครับแผนกพัฒนาฝึกอบรมนะครับ รวมทั้งคณะวิทยากรนะครับ แล้วก็รวมตลอดทั้งพวกเราทุกคนนะครับ ที่วันนี้ให้ความร่วมมือเข้ามาร่วมรับฟังการประชุมชี้แจง หัวข้อการเชื่อมโยง ฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์เพื่อการรองรับเครือ การขยายเครือข่ายศูนย์พรบข้อมูลข่าวสารของกพนะครับ แล้วก็ ขอให้พวกเรานะครับ ได้ใช้เวลาวันนี้นะครับ ในการที่จะศึกษา นะครับ รายละเอียดให้อย่างเต็มที่นะครับ เพื่อจะปฏิบัติงานให้ปฏิบัติภารกิจบรรลุตามเป้าหมายที่กพเราวางไว้ทุกประการนะครับ ผมก็ขอเปิดการประชุมชี้แจงบัดนี้ครับ
ก็ขอขอบคุณ